ปุ๊ก อาภัสราเล่าถึงความรักกับหวานใจคนที่ 3 เรียกได้ว่าสวยเป็นดาวค้างฟ้าสำหรับปุ๊ก อาภัสรา หงสกุล นางสาวไทย พ.ศ. 2507 คนที่ 14 ครองมงกุฎนางงามจักรวาล ค.ศ. 1965 เป็นนางงามจักรวาลคนที่ 14 และคนที่ 2 ของเอเชีย ต่อมาอากิโกะ โคจิมะ นางงามญี่ปุ่นที่ครองตำแหน่งนี้เมื่อปี ค.ศ. 1959 สำหรับปุ๊ก อาภัสราเป็นสาวไทยคนที่ 3 ที่เป็นตัวแทนของประเทศไทย ต่อจากอมรา อัศวนนท์ รองนางสาวไทย พ.ศ. 2496 ในปีที่ได้รับตำแหน่งนางงามจักรวาลนั้น การประกวดจัดขึ้นที่หาดไมอามี่ รัฐฟลอริดา สหรัฐอเมริกา โดยรองนางงามจักรวาลคนที่ 1 คือนางงามจากฟินแลนด์ ที่ 2 นางงามจากสหรัฐอเมริกา ที่ 3 นางงามจากสวีเดน และที่ 4 นางงามจากฮอลแลนด์ โดยปุ๊ก อาภัสรา สมรสครั้งแรกกับหม่อมราชวงศ์เกียรติคุณกิติยากร โอรสของหม่อมเจ้าขจรจบกิติคุณกิติยากร กับหม่อมราชวงศ์วิจิตรโฉม กิติยากร ชยางกูล มีบุตรชายคือหม่อมหลวงรุ่งคุณกิติยากร และสมรสอีกครั้งกับสุทธิเกียรติจิราธิวัฒน์ มีบุตรคือภัสสรกรจิราธิวัฒน์ สามีของนักแสดงสาวมากกี้ราศี ปัจจุบันปุ๊ก อาภัสรามีอายุ 72 ปี แต่ต้องบอกเลยว่าถึงแม้อายุของเขาจะเพิ่มขึ้น แต่ใบหน้ากลับสวนทางกับอายุ เพราะปุ๊ก อาภัสรานั้นนับวันก็ยิ่งสวยมากยิ่งขึ้น เรียกได้ว่าความสวยไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยทีเดียว ซึ่งหลายๆคนคงสงสัยว่าสาวสวยคนนี้จะมีใครมาดูแลหรือยัง ซึ่งในครั้งเมื่อมีหลานชายคนแรกจากหม่อมโจ้นั้น คุณปุ๊กได้พูดถึงความรักครั้งใหม่ โดยเจ้าตัวบอกเล่าว่ามีคนที่ 3 เรียบร้อยแล้วค่ะ ฟังคำตอบแบบนี้หลายคนอาจนึกว่าไม่จักรวาลมีคู่ใจคนใหม่แล้ว แต่แท้ที่จริงแล้วเป็นคำล้อเล่นตามสไตล์ของคน Happy in Love เพราะคนที่ 3 นี่แหละที่ทำให้คุณปุ๊กได้ชื่อว่าเป็นคุณย่าสมบูรณ์แบบ หลังจากที่บุตรชายคนโตคุณโจ้หม่อมหลวงรุ่งคุณกิติยากรที่เกิดจากการสมรสครั้งแรกกับหม่อมราชวงศ์เกียรติคุณกิติยากร มีหลานชายให้อุ้มเมื่อไม่นานมานี้ ชื่อเด็กชายกัสปะชื่อเล่นกัตโป้ และปัจจุบันก็มีหลานแฝดชายหญิงจากหนุ่มป๊อกและสาวมากกี้ ให้คุณย่าได้เชยชมอีกด้วย ซึ่งพอเป็นคุณย่าแล้วชอบมีความสุขมากเลย เพิ่งรู้ว่าทำไมคนเป็นปู่เป็นย่าถึงมีความสุขมากขนาดนี้ทำให้เราได้รู้ว่าคนเราเวลามีความรักแล้วมันมีความสุข อาภัสราพูดด้วยใบหน้าที่มีรอยยิ้มตลอด ทำเอาคนฟังปลื้มไปด้วย เลี้ยงหลานไม่ยากค่ะ อยู่กับย่าเขาไม่ร้องไห้ไม่งอแง เขาชอบ เพราะย่ายิ้มย่าหัวเราะด้วยเขาก็ทำตามตลอด อยู่กับเรานี่เด็กจะชอบ เพราะเราขี้เล่นเขาจะไม่เบื่อ ปุ๊กเป็นคนชอบเด็กชอบเลี้ยงชอบเล่น พอมีเวลาอยู่กับหลานจะมีความสุขมาก แล้วคิดว่าจะมีหวานใจคนที่3อีกหรือเปล่า โอ้ยคงจะไม่มีแล้วคนที่3 หมดเวลาจริงๆนะคะ ขอเป็นแม่ที่รักบุตรมาก และทุ่มเทกับบุตรดีกว่า อย่างบุตรชายคนโต มีอะไรก็มาปรึกษาแม่ตลอด บุตรชาย2คนเขารู้ว่าแม่รักเขามาก เขาคือทุกสิ่งทุกอย่างของแม่ ทั้งหมดนี้คงทำให้เราๆท่านๆ ได้เห็นอีกแง่มุมหนึ่งของอดีตนางงามจักรวาลคนแรกของไทย ซึ่งใช่จะสวยที่หน้าตาและรูปร่างเท่านั้น แต่ต้องบอกเลยว่าเธอยังเป็นคุณย่าที่มีจิตใจงดงามอีกด้วย ส่วนหลานสาวอย่างน้องมีย่านั้น มีแววเป็นนางงามตามรอยคุณย่าหรือเปล่านั้น ก็คงต้องรอรุ้นกันต่อไป